คือผมมันเป็นคนชอบ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะเสพงานตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเผื่อมันมีอะไรที่มันแก้ไขได้หรือพัฒนาได้เราก็จะทำอย่างเงี้ยเหมือนแบบเล่นซีรีส์เราก็จะดูเราตั้งแต่เริ่มจนจบ
อืม
หรือว่าเราไปงานอีเวนต์เราก็จะนั่งไล่ดู
อ่า
feedback ตัวเองหรือว่าคอมเมนต์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับปกติ
เพราะฉะนั้น
ครับ
วันนี้มารายการขอฟังหน่อยเปิดที่พี่ฟังหน่อยในโทรศัพท์
ขอฟัง ไม่ใช่ร้องสิร้อง
ผมส่งให้ก็ได้ผมส่ง
นี่นี่ล็อกล็อกกับวงมึนเดี๋ยววงมึนเล่นให้
อ่าเดี๋ยววงมึนเล่นให้เออ
เอ้ ยขอบคุณครับอาจารย์
โชว์ให้พี่ฟังหน่อยแค่เพื่อนมั้งจากณ
ได้ครับ ครับ
ณนนท์แอนวงมึน
นนท์
ไม่มีอะไรมั้ง ที่เธอมองมาอย่างนั้นใครๆก็ทำกัน แค่ห่วงอย่างเพื่อนทั่วไปไม่คิดอะไรมั้ง ที่เธอพูดมาแบบนั้นทำไมต้องไว้วัน ต้องเก็บไปคิดมากมาย ที่เธอทำลงไปมันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่นโอ้เธอ ถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า ที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่นโอ้เธอถ้าไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า เพื่อนกันนะเขาไม่ทำแบบนี้ หรือเปล่า
ครบ
เก่งอะไรขนาด
ครบ ครบกันไหม
แฮ่ ครบถ้วน
เดี๋ยว
ครบ
ครบถ้วนจริงๆ
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวในเรื่องเราก็ได้คบกัน
ไอ้ยะ เออเอาเอาแค่นั้นก็สบายใจแล้ว
ยี่ ยี่สิบเอ็ดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดเลยนะ
อายุไม่ใช่ตัวเลขไม่อายุเป็นแค่ตัวเลขพี่ไม่ไม่เกี่ยวกัน
ใช่เห็นไหม ณนนท์ยังไม่ติดเลย
ลองดูได้แล้วแต่แล้ว
คุณอ่ะชอบอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวน้องก็กลัวเฮ้ยแต่ว่าครบนะอ่ะเล่นละครเล่นดีด้วยซีรีส์เล่นได้
เออเฮ้ย
ร้องเพลง
ดีเลยอ่ะ
ที่สุดเลยอ่ะ
เป็นนักร้องเลย